กลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น กลุ่มขนมไทยบ้านโคกขาม กลุ่มอาชีพขนมไทยบ้านโคกขาม เกิดจากการรวมตัวกันของสตรีในพื้นที่ ที่ได้มีโอกาสเรียนรู้และอบรมในเรื่องของการทำขนมไทย และสามารถนำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของตนเอง สร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวได้ มีคณะกรรมการกลุ่มคือ นางชนทิชารุ่งแสง ประธานกลุ่ม นางทองม้วนเตือนพลกลาง สมาชิก นางวัฒนาชัยเขต สมาชิก ได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มขึ้น และมีสถานที่ดำเนินการผลิต ณ บ้านเลขที่ 1/1 หมู่ที่ 2 ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร มีการดำเนินการจัดระเบียบเป็นสัดส่วนสะอาดเรียบร้อยตามหลัก 5 ส มีป้ายชื่อกลุ่ม โครงสร้างคณะกรรมการ และสมาชิกอย่างชัดเจน มีกฎกติการ่วมกันของกลุ่ม มีเอกสาร หลักฐาน การบริหารจัดการเงินทุนของกลุ่ม โดยกลุ่มขนมไทยบ้านโคกขาม ได้รับการอนุมัติเสนอโครงการกองทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการวางแผนการดำเนินการ การสั่งซื้อวัสดุอุปกรณ์และวัตถุดิบ ตามรายการที่เสนอโครงการ สามารถผลิตขนมได้มากขึ้น รวดเร็ว และเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าในปัจจุบัน ทำให้ทางกลุ่มมีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้น 40-50% รวมถึงสามารถสร้างกิจกรรมยามว่างให้แก่ผู้สูงอายุในชุมชน ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนในชุมชนมากยิ่งขึ้น
ก็มีเวลาว่างไง
ค่อยๆทำไปทีละอย่าง
ทำทีละอย่าง เดี๋ยวนั่นพอเผือกกวนได้ปั้นเผือกก็เอานี่ไปกวนต่อ
วันหนึ่งเราได้ตังค์
เราคนทำ
เราคนทำได้ตังค์
วันละ300
ได้วันละ300
เนี่ยลมเย็นดีจัง
มีการจัดสรรผลกำไรโดยแบ่งออกเป็น2ส่วน คือ 30% ของกำไรเป็นงบประมาณในการบริหารจัดการกลุ่ม และอีก 70% ของกำไรจะนำไปดำเนินการจัดสรรปันส่วนให้แก่สมาชิกกลุ่มในรอบการผลิตนั้นๆ กลุ่มขนมไทยบ้านโคกขามได้มีบทบาทในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกลุ่มอาชีพ โดยสมาชิกในครัวเรือนของกลุ่มอาชีพบ้านโคกขาม ทุกครัวเรือนนั้นผ่านเกณฑ์จปฐทุกตัวชี้วัด และได้รับการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐอย่างทั่วถึง อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการบริการกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกในกลุ่มทุกครั้ง มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่เสมอ ได้จดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอเมืองสมุทรสาคร โดยที่ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มขนมไทยบ้านโคกขามนั้น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้วัตถุดิบจากแหล่งที่มาจากธรรมชาติ สะอาดถูกหลักอนามัย และไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อาทิเช่น การนำมันม่วงและเผือกมาประยุกต์เป็นไส้ขนมแทนถั่วเหลือง ซึ่งได้รับผลตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างดี และเป็นที่ต้องการของตลาดในปัจจุบัน มีการพัฒนาและขยายช่องทางทางการตลาด ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันกลุ่มขนมไทยบ้านโคกขาม มีช่องทางทางการตลาด ได้แก่ ตลาดน้ำวัดโคกขาม ตลาดวัดโคกขาม เซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัย ลานค้าชุมชนอำเภอเมืองสมุทรสาคร และการออกบูธตามโอกาสต่างๆ ของหน่วยงานราชการและเอกชน มีการขายออนไลน์ผ่านทางเพจ Facebook และมีการสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ และสินค้าตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง มีการพัฒนาศักยภาพสมาชิกอยู่เสมอ โดยการส่งสมาชิกเข้าร่วมการอบรมในกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้น สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มอาชีพ และหน่วยงานต่างๆ ได้ กลุ่มขนมไทยบ้านโคกขาม ถือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีหนี้เกินกำหนดชำระ โดยทางกลุ่มมีการจัดสรรผลกำไรจากการจำหน่ายสินค้าในแต่ละรอบ การเงินไว้สำหรับชำระคืนแก่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตามงวดที่กำหนด ซึ่งเป็นผลมาจากการบริหารจัดการกลุ่มที่ซื่อสัตย์ โดยอาศัยความสามารถของประธานและสมาชิก ในการจัดการประชุมอย่างน้อยเดือนละครั้ง ร่วมบริหารจัดการด้วยความชัดเจน มีการจัดสรรรายได้อย่างเป็นธรรม ทำให้กลุ่มขนมไทยบ้านโคกขาม เป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จ และสามารถเป็นตัวอย่างในเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มได้ กลุ่มขนมไทยบ้านโคกขาม ขอบคุณค่ะ